ใช่เฮอร์ไมโอนี่ ฉันว่านี่มันจะต้องเล่น ตามแบบหมากรุกพ่อมด
เพื่อนๆทุกคนยังจำฉากพ่อมดสุดระทึกจาก Harry Potter ภาคศิลาอาถรรพ์ได้ไหมครับ ฉากนั้นที่พวกแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่และรอน ต้องลงไปลุยกับหมากรุกจริงๆ เพื่อผ่านด่าน ในตอนนั้นมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นและน่าจดจำมาก บอกตรงๆในฐานะของแฟนแฮร์รี่โคตรชอบฉากนี้เลย ตัวหมากแต่ละตัวที่ดูเหมือนมีชีวิตจริงๆ แล้วก็ตัวที่ทำให้ผมหลอนมากที่สุดก็คือตัวนี้เลย โอ้โห ถ้าเราอยู่ในนั้นจริงๆ ใครจะไม่กลัวบ้าง แล้วฉากที่ทำให้จำติดตาคือฉากที่รอนวิสลีย์ที่เอาตัวเองไปเสี่ยงเพื่อให้แฮร์รี่ได้ไปต่อ และประโยคสุดกล้าหาญอย่างม้าไป เอช สาม
ม้าไป เอช สาม
สำหรับใครที่อยากสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นบ้าง ตอนนี้มีหมากรุกพ่อมดเวอร์ชั่นจริงๆ ที่ทำออกมาให้แฟนๆได้สะสมกันด้วย และถ้าคุณเป็นสายสะสมหรือชอบเล่นหมากรุกนี่คือโอกาสทอง ลองคิดดูนะว่าได้เล่นเกมนี้กับเพื่อนๆที่บ้าน หรือตั้งโชว์เป็นของสะสม ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวแน่นอน ฉากหมากรุกพ่อมดใน Harry Potter ภาคศิลาอาถรรพ์ทำให้เราได้เห็นว่าหมากรุกไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่มันคือเกมแห่งชีวิตในโลกแห่งเวทมนต์ที่การแพ้อาจไม่ได้หมายถึงการแค่เสียตัวหมาก แต่มันอาจหมายถึงชีวิต และความกล้าหาญของสามตัวละครหลักทั้งแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ที่สมกับเป็นเด็กบ้านกริฟฟินดอร์จริงๆทำให้เรายิ่งรักสามตัวละครนี้มากขึ้นอีกหลายเท่า ฉากหมากรุกพ่อมดใน Harry Potter ภาคศิลาอาถรรพ์ไม่ได้แค่สร้างความตื่นเต้นให้เราเท่านั้น แต่ยังสอนให้เรารู้จักความกล้าหาญ การเสียสละ และความสำคัญของเพื่อนๆอีกด้วยสำหรับใครที่อยากมีหมากรุกพ่อมดไว้ในมือ ลองหามาสะสมกันได้ แล้วคุณจะรู้ว่าความรู้สึกการเล่นหมากรุกในโลกแห่งเวทมนต์เป็นยังไงถ้าหากคุณเป็นแฟน Harry Potter และชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลาบิโอไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ